ยังคงอยู่ที่ bet 30นะพี่นะ และจังหวะนี้ต่อเนื่องหรือเปล่า หมวกอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหลหมวก กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Wild Bounty Showdown นะ หรือว่าสาวกำนันนั่นเองนะครับพี่ๆ และวันนี้เรามาด้วยทุน 1,000 บาทนะพี่ๆ มาแล้วเรามาเริ่มกันที่ bet 5เลยพี่ๆ ไปล้างหน้าไก่ไปก่อน 10 หมุนนะ auto โอเค เอ้า มาได้ไงเนี่ย What? หมุนรอบเดียวเข้าฟรีเลย โอ้โห เกินไป แบบนี้เกินไป มา ดูกัน และเคดอกนี้เข้าไปครับ หมวกรออยู่คูณ16โอ้นี่แค่หมุน2รอบนะพี่นะ หมุน2รอบยังขนาดนี้นะ 698 บาทเลยนะพี่ โอ้อย่างสุด สมคำล่ำลือจริงๆนะพี่เกมนี้
Nope.
เขาว่ากันว่า คูณโหดที่สุดใน PG แล้วพี่ เกมนี้ อ่ะ เรามาดูกันต่อพี่ อ่ะ แต่หลังจากนาทีนั้นก็คือเงียบไปเลย เกิดอะไรขึ้น และยังคงเงียบต่อไปครับพี่ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะกับฟรีเกม หมุน2ทีเข้าอ่ะ
Nope.
ได้700 โอเคอยู่ ไป ต่อเลย โอเค สวยหมวก และยังไงปืนมาแบบนี้ ยังคงไหลต่อ และ ป้าง ดอกนี้ปืนคูณ32เพื่อน โอ้ โคตรสุด เป็นยังไงล่ะ แบบนี้นะ คือเกมมันอาจจะไหลนอกก็ได้นะพี่นะ เวลานี้ ในฟรีไม่จ่าย หลังจากฟรีก็ไหลนอกบ้านเลย 960 บาทนะพี่ โอ้โห ไหลนอก มา ลุยกันต่อ อีก4หมุนนะพี่นะ เราจะสับหลอก AI กันก่อน และมาดอกนี้คิว ลุ้นหมวก ลุ้นหมวก ไม่มาจริงๆครับ 187 บาท เมื่อกี้ถ้าหมวกมาแล้วเราบินเลยนะพี่นะ
Nope.
อ่ะ เราปรับเบ็ดกันดีกว่า พี่ๆ ไปที่เบ็ด30นะ เบ็ดประจำ เฮ้ย เหมือนจะมาดีนะ ปกติเกมนี้แบบเข้าฟรียากมาก เท่าที่เล่นมานะ เป็นหนึ่งเกมที่เข้าฟรีแบบยาก ยากเลยอะ และ A มาดอกนี้ยังไงคนดอกแรก มีปืนหรือเปล่า มีปืนหรือเปล่าคุณแปะเข้าไป และเรียบร้อยนะพี่ๆนะ big win ไปอีกหนึ่งรอบนะ ดอกนี้ขอหนักขอหนักหนักหน่อยนะ bet 30ของเรา ไหลไป ไหลไป ไหลปุยมุยไป และ เรียบร้อยครับรางวัล super mega win 3,270นะ ลิ้นพันเลยอะพี่ๆ ไปกันต่อ ยังคงอยู่ที่ bet 30นะพี่นะ และจังหวะนี้ต่อเนื่องหรือเปล่า หมวกอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลหมวก มาแล้วคูณ16และคูณ32ไหลต่อเนื่อง เรียบร้อยนะพี่นะดอกนี้ ได้รางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งก้อนนะ โอเค ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้แบบนี้พี่แต่เกมนี้มันก็ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้นะ โอเค รางวัลอยู่ที่ 7,180 นะ ไป แบบนี้มีทุนแล้วต้องเพิ่ม bet กันหน่อยพี่ไป bet 100กันเลยดีกว่า
Nope.
เกมนี้นะความเจ๋งของมันก็อยู่ที่ตัวคูณนะพี่นะคูณเยอะจริงๆอ่ะนี่มาอีกแล้วและคูณ4คือคูณมันจะไหลไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะเมื่อเรา combo เรายิ่งเรา combo เยอะเท่าไหร่คูณมันก็จะยิ่งไหลไปเท่านั้นนะพี่ๆ เกมนี้คูณสูงสุดของมันก็จะอยู่ที่ 1024 นะพี่ๆ มันจะไหลได้ยาวๆเมื่อเรา combo เลยพี่และดอกนี้มา ปืนมาก่อนและมีหมวกหรือเปล่านี่คูณ8เข้าไปและยังไหลต่อ ดอกนี้เสียดายนะพี่ๆนะไม่มีเคแถวหนึ่งนะถ้ามีเคแถวหนึ่งอะมีจูกอะพี่ๆเราไปที่คูณ32แล้วนะ จะไปถึงคูณพันไหมเนี่ยแต่ช็อตนี้รับ super mega ไปก่อนนะพี่นะ ไป เรายังคงอยู่ที่ bet 100นะพี่ไป100เหมือนเดิม เรื่อยๆเปื่อยๆและก็ไหล และยังไงมีประเด็นหรือเปล่าโอ้ไม่ได้ไปต่อนะพี่นะ แต่ไม่เป็นไรนะพี่นะเกมนี้ไหลนอกมีโอกาสสูงมากนะและมาดอกนี้หมวกอีกแล้วครับท่าน 19,000 โอ้ my god เจ็ดโด ของดี และรับไป super mega win นะ 19,000 นะพี่ อยากเห็น free game เหมือนกันนะพี่นะ ลองซื้อดูไหม ไป 7,500 จัดเลยอยากเห็น และเกมนี้ก็ต้องการ scatter แค่เพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะพี่นะเราจะได้มา10หมุนและก็คูณ8นะ ไปหมุนแรกลุย โอเค ว้าว ขอเจ็บเจ็บสักหนึ่งดอกนะคูณ8ไป และยังไงมีอะไรต่อไหมไม่มีนะพี่ไปอีก6หมุนพี่ A มาสวย Y ต่อแล้วคูณ16เข้าไปนะพี่นะตรงนี้และยังไง Q มาคูณ32มีต่อหรือเปล่า ไม่มีนะพี่นะ โอเคถือว่า คุ้มอยู่หมุนนี้ เรายังเหลือกันอีก5หมุนนะพี่ ไปซัดกันยาวๆเลยหมวกเข้าไปก่อนเลยดอกนี้ และ K ครับ J A A หน่อย A หน่อยและยังไงดอกนี้คูณ128เข้าไปหน้าชาเลยนะพี่ๆนะโดนดอกนี้เลี้ยวลาบกันเลยทีเดียว ไปพี่ ดอกนี้ช็อกเลยนะพี่ๆนะ บินได้เลย นี่กระโดดถึงทะลุเพดานแล้วพี่ๆ
Nope.
330,000ครับ นี่เป็นไงล่ะ และอีก4หมุนพี่ๆยังมีต่อคูณ8อีกและปืนเข้าไปดอกนี้หู เรียบร้อย big win ไปอีกหนึ่งดอกนะ มาอีก4หมุนขอเน้นๆพี่3แต่เราได้มาเยอะแล้วนะ น่าจะไม่ให้แล้วแหละพี่ จบเป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะ สมคำล่ำลือจริงๆเลยนะสาวกำนันพี่ และวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งแนวติ้งแนวก็กดได้เลยนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกาเซีย